สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สื่อออนไลน์ของกรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา วันนี้เรามีหัวข้อเกี่ยวกับการเตะเริ่มเล่นจากเขตประตูของกีฬาฟุตบอลค่ะ และมีกติกาอะไรใหม่ๆบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
การเตะเริ่มเล่นจากเขตประตู ลูกบอลที่จะทำการเตะจากเขตประตูต้องวางภายในเขตประตูหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกบอลที่จะทำการเตะนั้นสัมผัสเส้นเขตประตูถือว่าการตั้งเตะจากเขตประตูได้อย่างถูกต้องตามกติกาการเตะสามารถเตะไปทิศทางใดก็ได้และสามารถเตะทีเดียวเข้าประตูฝ่ายตรงกันข้ามถือว่าเป็นประตูยกเว้นการเตะเข้าประตูตัวเองไม่ได้เพราะกติการะบุไว้ว่าไม่สามารถทำประตูโดยตรงจากการเตะจากประตูเข้าประตูทีมตนเองจะต้องให้ฝ่ายตรงข้ามเตะจากมุมการเตะจากเขตประตูลูกบอลจะอยู่ในการเล่นเมื่อถูกเตะและเคลื่อนที่อย่างชัดเจนและขณะที่ทำการเตะเริ่มเล่นผู้เล่นฝ่ายรุกไม่สามารถยืนอยู่ในเขตโทษ18หลาได้ถ้าอยู่หรือออกไม่ทันแล้วพยายามเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเล่นหรือแย่งชิงลูกบอลผู้ตัดสินจะสั่งหยุดการเล่นแล้วให้ฝ่ายรับได้เตะใหม่